พกอะไรในเป๋ามาร้านเหล้า เดี๋ยวให้พี่เอาไปถือดีกว่าโอเค
อันนี้ผมถือยังไงก็ได้ใช่ไหม
เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเคอันนี้คือรายการพกอะไรในเป๋าครับจะขอดูหน่อยว่าในเนี้ยวันนี้พี่เอาอะไรมากินเบียร์วันนี้
โอ้น้อยเที่ยเลยนะอายเลยนะไม่รู้ว่าวันนี้ทำไมต้องเจอมึงวันนี้คือกระเป๋ากูเหี้ยสุด
ไหนอ่ะอันอันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันเนี้ยเป็นโปสเตอร์งานกูเอาไปขายเป็นงานศิลปะ
อ่า
ที่วาดขาย
อืมแล้วเอามาวางตรงนี้เลย
วาดขายวาดแจกใครขอก็ให้
อ๋อ
มันเหมือนอันนี้งานอดิเรกถ้าใครจำแก๊งเฟสเฟ่ได้
อืม
เราจะวาดรูปแก๊งเฟสเฟ่ไว้ในนี้
ยากเหลือเกิน อืม
ใครเจอเราปุ๊บเนี่ยเฮ้ยพี่กอมคิดถึงพี่ว่าซื้อโปสเตอร์กูเปล่า
จริงเหรอ เฮ้ยจริงเหรอ
จริงครับใครเจอขอซื้อได้
อันเท่าไหร่อ่ะพี่
สี่ร้อยยี่สิบบาทโคตรแพง
อ่า อันนี้
อันนี้สติกเกอร์เอาไว้ bomb งานตัวเองตามที่ต่างๆเป็น
อ๋อ
street art เวลา street art ไปไหนเขาจะ
อ๋อ
bomb งาน
มันเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งนะแบบแปะตามป้ายแปะตามอะไรอย่างเงี้ย อ่า อ่าฮะอย่างตอนนี้หัวกูก็โดนบอมไปแล้วเรียบร้อยนะ อันนี้อะไร
เฮ้ย อันนี้ก็คือขุมพลัง
ผมว่าล่างอันไหนโชว์หน่อยสิ
เหี้ยต้องมาเปิดกัญชาโชว์ช่องแม่งไอสัตว์เอ้ย
อืม เอออันอันนี้คล้ายๆก้อนขี้หมาหน้าบ้าน นี่ไม่รู้อีกสักพักหนึ่งมันจะเขาจะแบบไปโยกเป็นผิดกฎหมายแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ
ผมว่าเดี๋ยวเขาก็คงหาวิธีแก้แหละคนเปิดร้านตั้งเยอะ
เนาะใช่ไหมเออก็ขอให้มีตรงกลางแล้วกันนะครับ
มีตรงกลางมีตรงกลางผมว่ามันจะกลายเป็น
นะ
coffee shop แบบแคลิฟอร์เนีย
อืม เออเออเดี๋ยวนี้เห็นเยอะนะเป็น coffee shop ที่แบบว่ามีกัญชาด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ครับอันนี้เสร็จงานมึงหรือยังครับ
ยังในพี่คนแรกเลย
แล้วอันเนี้ยเสร็จหรือยังมึงกับกูเสร็จแล้ว
เสร็จเสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่ขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับเราเราเป็นคนใจดีนะแบบว่าชวนปุ๊บก็มาเนาะ
ขอบคุณมาก
ว่างอะค่ะรอเพื่อนอยู่
<laughs> เราเป็นคนแบบว่าสไตล์นี้อยู่แล้วหรือว่าเราง่วงเลย
เอ้ยไปนี้อยู่แล้วหนูไม่ได้ง่วง
เออเฮ้ยเท่ดีนะเท่ดีนะในนี้มันต้องมีแบบอะไรที่ทำให้ตาเยิ้มสักอย่างอะกูว่า
ไม่มีไม่มี
อ่ะชื่ออะไรครับ
ชื่อแก้มค่ะ
ชื่อแก้มเนาะโอเคขอดูหน่อยได้ไหมว่าแก้มเอาอะไรมาร้านเรา
ก็ได้ก็ได้
เออก็ได้นะโอเคอ่ะขออนุญาตครับนี่โอ้โหหูฟังแบบ วาย ทู เค ใช่ไหมเอาไปใส่หน่อย
ได้โอเคค่ะ
โอเค <laughs> ได้ยินไหมอันนี้ได้ยินไหม
ได้ยินอยู่ค่ะ
อ๋อ อ่าต่อนะ
กระเป๋าตังค์
โอเค อ่ะขออนุญาตเปิดกระเป๋าตังค์ได้ไหมว่ามีอะไรบ้างในนี้
เฮ้ยไม่มีตังค์
อ่า <laughs> อ๋อเราเป็นเด็กยุคสแกนจ่ายใช่ไหมอ่าเลยมีแค่สี่สิบนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ อ๋อแล้วก็มีแค่ลิปสติกเฉย
อ่าของมันต้องพกนะปกติเราพกไว้เติมตอนไหนอ่ะ
ๆตอนที่รู้สึกว่าเริ่มซีดแล้ว
อ๋อแล้วเรารู้ตัวได้ไงอ่ะ
ส่องกระจกค่ะ
ครับว่าไงครับ
ที่มันมีเทปกาวอะไรแบบ
มีเทปกาวทำไมเหรอ
กลัวว่าใช้ไม่ได้
อ๋อมันใช้ได้พี่ถ้าเกิดแปลงเงี้ยยังใช้ได้เอา
เพราะเป็นเป็นเหรียญสิบ
อ๋อไม่ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวผมให้เพิ่มเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราโอนโอนให้หนูได้ไหมแล้วแล้วให้ให้เขาไปได้ไหมเอออ่ะนี่ครับพี่เพิ่มสี่สิบครับ
โอ้
อันนี้อันนี้ใหม่เอี่ยมอันนี้ใช้ได้ชัวร์
โอ้เดี๋ยวเขาพูดว่าไงดี
อ๋อไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ <laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปเถอะ <laughs> กูจะถ่ายคลิป <laughs> ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากโอเคเรามาที่เราต่อเดี๋ยวโอนให้ไม่ต้องกลัวก็เป็นคนที่มี identity ชัดอีกคนหนึ่งนะก็คือเป็นแบบเด็กรุ่นใหม่นะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
เออปีนี้ยี่สิบเจ็ดค่ะ
เฮ้ย อายุเท่ากัน
ค่ะ
เออแต่แต่หน้าตาเราดูแบบเด็กมากเลยอะดูแบบว่าเด็กที่แบบว่ายังต้องการการนอนกลางวันเลย
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะโอเคอ่ะโอนตังค์ให้ก่อน อ่ะอันนี้คือรายการพกอะไรในเป๋า อี พี นี้ <laughs> หลุดแม่งขำเลยอ่ะแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไร
ชื่อแบมนะคะเป็นเพื่อนมาสี่ห้าปีแล้ว
อ่าโอเค อ่าเอ้ยเกินตั้งตั้งแต่สมัยม
เกินเนาะ
สี่ อ่ะเกือบสิบปีแล้วแบม
โหนานสัตว์ กูรู้สึกแก่วะ
อันนี้เป็นกระเป๋าที่กูคิดไม่ออกเลยว่าข้างในจะมีอะไรเพราะว่าแบมเนี่ยเป็นคนที่แบบเปลี่ยน character หนักมากคือตอนเด็กเนี่ยจะเป็นแบบใส่แว่นติ๋มเดี๋ยวถ้าหารูปได้ขึ้นมาใส่ตรงนี้ปึ้ง
ได้เดี๋ยวมึงปึ้งนะคะ
เออแล้วตอนนี้เป็นแบบว่าแซ่บๆนะนะอันนี้คืออะไร
มีลิปสติกค่ะ
อ่ะลิปสติกตอนมหาลัยแบมยังไม่แต่งหน้าด้วยซ้ำ
ก็ไม่แต่งหน้าเว้ย
เออ มันเจออีกทีนึงเป็นลุคเนี้ยลุคแบบว่าแซ่บอ่ะขอดูนี่หน่อยนะใช่ไหมเออ
ได้ได้ไม่มีอะไร
บัตรเหลืองนี่อะไร
บัตรไอ้นี่บริจาคอวัยวะ
อ๋ออ๋อนี่คือไปทำบริจาคอวัยวะมาแล้ว
ใช
เพราะอะไรอ่ะ
่ คือกูรู้สึกว่าเหมือนแบบตายไปก็ไม่ได้ใช้อะไรป่ะเออ
อืม
ก็เลยแบบเอาไปให้คนอื่นดีกว่าไหมอ่ะ ก็คือแบบอันนี้คือกูบริจาคหมดเลยนะบริจาคทุกอย่างเลย
อืม และอะไรแบบนี้ต้องปรึกษาที่บ้านไหม
ไม่ปรึกษา เสร็จแล้วก็ยื่นบัตร เสร็จแล้วค่ะ
ตอนนี้ที่บ้านรู้ไหมว่าเราแบบว่าบริจาคทางล่าง
รู้
อ๋อแล้วเขาไม่ว่าอะไร
เออไปไปตายก่อนแล้วค่อยว่ากัน
เขาบอกว่าไว้ตายก่อนค่อยว่ากัน
เออ
อ๋อเพราะว่าเคยเห็นว่าแบบบางบ้านน่ะลูกไปทำแล้วแบบสุดท้ายแล้วพ่อแม่ไม่ยอมอะไรเงี้ยเออซึ่งความเป็นจริงแล้วแบบคุณเป็นคนให้ชีวิตอ่ะเฮ้ยมันดีนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วขอให้เป็นชีวิตเราดีกว่าเนาะ
เขาไม่ให้เออ ใช่ใช
ใช่ไหมเออ่ร่างกายเราก็ขอให้เราได้มีสิทธิ์ตัดสินว่าเราจะเอาร่างกายนี้ไปเผาเฉยๆหรือเอาไปให้ใครได้ประโยชน์เนาะ ตอนนี้คือรายการพกอะไรในเป๋าจะขอดูหน่อยว่าคนที่มาร้านเหล้าเนี่ยพกอะไรมาในกระเป๋านะ
ครับ
<laughs> อ่ะก็คือปกติเราไปข้างนอกเราไม่พกกระเป๋าอะไรเลย
อ่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยพก
อืมเพราะอะไรอ่ะ
แล้วทำไมต้องพก
คำถามปรัชญา
เออ
อ่ะขอดูกระเป๋ากางเกงแล้วกันในกระเป๋ากางเกงพกอะไรมาบ้าง
อ่าอ่าในกระเป๋ากางเกงมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง
อ่าอ่าฮะ
กับกระเป๋าตังค์
อ่าฮะ
หมดละ
หมดแล้ว
<laughs>
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่ออาลีค่ะ
อ๋อคือเดี๋ยวนี้ไม่แนะนำชื่อกวางแล้ว
อ่าชื่อกวางก็ได้ชื่อกวางค่ะแต่ว่าคนส่วนใหญ่จะเรียกกูว่าอาลีก็ได้อ่ะอาลีก็อาลีวะ
อ๋อมัน อ๋อ อ๋อมันเป็นชื่อจริงด้วยใช่ไหม
เออ
ขอดูหน่อยว่ากวางพกอาลีคุณอาลีพกอะไรมาในกระเป๋านะโอเคนี่
อันนี้แว่นตา
อ๋อแว่นตาอันนั้นขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ลองใส่ได้
อ่าได้ลองใส่ <laughs> หมายถึงลองใส่ให้มัน
หมายถึงมือ
อันนี้คือรายการพกอะไรในเป๋าจะขอดูหน่อยว่าพกอะไรมาร้านเหล้าอ่าขอขอดูหน่อย
อ่าดูดูก่อนนะ
อ่าอันนี้แมสนะแมส
อ่าแมสก็ขยะแล้ว
อ้าวนี่อันนี้แมสเหมือนกันขยะสองนะ
อ่า
อันนี้อะไร
ยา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 แก้ปวดยาแก้ปวดใช่
อันนี้คือยาอะไร ยาแก้ปวดอ๋อเป็นคนปวดหัวบ่อย
ใช่ปวดหัวบ่อย
เอานี่อะไร อะไรเนี่ย
ถุงลูกอมถุงลูกอม
ดูลูกอมนะดูลูกอมนะขยะสี่ เอานี่อะไร อันนี้อันนี้เอาไปเช็ดอะไรมา
ทิชชู่ใช้แล้วเช็ดหน้าเช็ดหน้าเช็ดหน้าใช่
อ๋อเช็ดหน้านะเช็ดหน้า
อุ้ยทำไมพบอะไรเยอะแยะวะ
โอเคอ้าวอันนี้ขยะต่อเนื่องนะครับอันนี้หลอดนะ อันนี้อะไร อะไรวะเนี่ย
ลูกอมปีที่แล้วมั้ง
ปีที่แล้วโอ้โห
รวย รวยยังไงไม่รู้
สภาพคือแบบเหนียวคากระเป๋าแล้วนะ
หมดแล้วมั้งขยะ
ยังยังไม่หมดมีมีลูกอมอีก
เออ
โอ้โหอันอัน เอาจริงนะผมว่านะพี่ทิ้งเหอะ <laughs> เนี่ยเอาไหมเดี๋ยวผมไปทิ้งให้พวกนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งเองก็ได้เดี๋ยวทิ้งเองก็ได้ สงสารตัวเอง
โอเคอ่านี้อะไรครับพี่
หูฟัง
หูนี่หูฟัง อ๋อมันเป็นหูฟังแบบ วาย ทู เค ใช่ไหมหูฟังแบบ
ใช่
อ่านี่ อ่าโอเค อ้าวแม่ยังไม่หมดนะ
ขยะ
โอ้โห อันนี้มาแบบเวเมือกอะเวเมือกเลยนะ
ไฟเช็คไม่รู้ของใครปีไหนก็ไม่รู้เออ
อ๋อไม่รู้ของใครแล้วทำไมมันเหนียวขนาดนี้
ไม่รู้ว่าลูกอมละลายใส่หรือเปล่า
อ๋อลูกอมละลายใส่นะ
แล้วก็หูฟัง
นี้ หูฟังทำไมเราพกหูฟังทั้งสองอันอ่ะ
ใช่ มันใช้แบบแบบขึ้นรถไฟก็ใช้อันเล็กไงแต่ถ้าแบบเดินอะไรแบบนี้ใช้อันใหญ่
อ๋อแล้วคุณภาพเสียงจะต่างกันไหม
ไม่ต่างกัน
เรียกได้ว่าชีวิตนี้นำพาด้วยแฟชั่นนะอ่ามันคุณภาพมันมันเหมือนกันแต่ว่าเราใส่สองแบบเพราะมันเท่คนละอย่างกันนะ
ใช่ หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยจริงหรือเปล่า ยังไม่หมดนี่
ขยะเหมือนเดิม
เนี่ยอันนี้แหละที่แม่งเมือกนะ โอเคอ่ะขอบคุณมากครับพี่
ใส่กลับเถอะ
ใส่กลับ โอเคอ่ะชื่ออะไรเอ่ย
กีตาร์ค่ะชื่อกีตาร์
ตาเนาะพกอะไรในเป๋า
พกอะไรใน <laughs> โอเคได้ค่ะได้
ขอดูหน่อยได้ไหม อ่ะขอดูกระเป๋าหน่อยอุ้ยกระเป๋าน่ารัก
กระเป๋าน่ารักมากแล้วก็อันนี้เป็นนำโชค
เออ สายมูเหรอ
ใช่สายมู
อันอันนี้คือนำโชคเรื่องอะไรอ่ะ
นำโชคแบบว่าพวกเรื่องงานเรื่องเงิน
อืม
ใช่เอออันนี้ได้มาจากฉะเชิงเทราแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเราแบบพูดขออะไรแล้วเนี่ยมันจะสมหวังซึ่งหนูพูดทุกวันก่อนที่จะได้งานก็ได้งาน
อ๋อไหนไหนนะขออนุญาตเปิดได้ไหมโอเคดูหน่อยว่าในกระเป๋าจะมีเงินกี่บาทเฮ้ยอุ้ยนี่รวยสุด
ได้ได้ ไม่รวยสี่ร้อยไม่ถึง
ไม่มี มีแบบยี่สิบบาทสี่สิบบาทก็มีอันนี้เยอะสุดใน อี พี นี้แล้วอันนี้จากไหนนะฉะเชิงเทราโอ้
อันนี้จากฉะเชิงเทราค่ะแต่จำชื่อวัดไม่ได้ต้องถามคุณแม่ก่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปมาไปมั่งแล้วอ่าเงินถุงเงินถังนะอ่ะไหนมีมีอะไรอีก
ใช่ อ่ะ
อ่าเฮ้ยอันนี้ของต้องพกติดตัวนะ
basic สุดๆ item หลักถ้าสมมติเราเมาแล้วก็ดมได้เลยแล้วดมแบบ
เออ
สดชื่นมาก
แล้วคืออันนี้เรียกได้ว่าเกือบจะเป็น item เดียวของคลิปนี้แล้วที่แม่งเหมาะกับร้านเหล้าจริงๆ <laughs> อ่ามีอะไรอีกมีอะไรอีกเราขอเป็นคนลื้อได้ไหม
ได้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 หลังจากนี้น่าจะขยะละ
อ่าแล้วแล้ว ไหนไหนไหน อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่คัดฟันนะคะ
ออกมาขัดฟันนะเอ้ยเนี่ยไอ้ผู้ชายตะเกียที่แม่งบอกว่าจะพกอะไรมาพกอะไรมาเยอะแยะเนี่ยทำความสะอาดฟันไงเออเออ
ต้องมีต้องมีหนูมีตลอด
แต่เราเป็นคนฟันฟันสวยนะเรียงฟันสวยมากเลย
ไว้ขอบคุณค่ะ
เออดัดฟันใช่ไหม
ดัดฟันค่ะดัดฟันลูกอม
นี่นี่อะไร ลูกอมนะ
ลิปสติกค่ะ
ลิปสติกโอ้นี่ลิปสติกสีแท่งเลยเหรอคือคือมันต่างกันยังไง
อ่ะ อันนี้ใช้ก่อนจะลงลิปจริง ส่วนอันนี้คือสีวันนี้ที่หนูทา
อ่า
แล้วก็นี่เป็นสีประจำการตายแบบว่ากลัวแบบสีนี้ซีดไปก็เติมอันนี้ต่อ
อ๋อผสมมันเข้าไปนะครับ
ส่วนนี้แบบเติมกลิ่นอะไรเงี้ย
อืมแบบให้ปากหอมด้วยนะ
ให้ปากหอมๆนิดนึง
อืมทำไมมาร้านเหล้าถึงต้องแบบปากหอมด้วย
ก็เผื่อเจอใครอะไรงี้
อ๋อเคยมีแบบว่าได้หนุ่มเพราะว่าทานี้บ้างไหม
ไว้
หวายหวาย
ไว้พี่น็อตลื้อหมดแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ชิจูกุเอาเลทหรือเปล่าเนี่ยกินกินแบบชิจูกุเอาเลทมาก
อันอันนี้บอกความลับ ได้จากใต้มาห้าสิบบาท
อ๋อเหรอ
ใช่ตลาดยันยงหาดใหญ่ค่ะห้าสิบบาท
เออ นะเออของถูกก็เท่ได้นะโอเคอ่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
อ่าอ่ะก็จบไปแล้วนะครับกับรายการพกอะไรในเป๋านะครับ อี พี ร้านเหล้าเนาะต้องบอกเลยว่าตอนแรกคิดว่ามันจะต้องเป็นอะไรที่แบบว่าเมาฮามาเมามามีเซ็กมาอะไรเงี้ยพกถุงยางหรือพกอะไรที่มันแบบว่าโหยวันนี้กูมาจัดหนักมาเมาหัวทิ่มอะไรเงี้ยแต่จริงแล้วแต่ละคนดูครับพกแต่อะไรที่เหมาะกับใช้ชีวิตของคนที่มันผ่านชีวิตมาแล้วประมาณหนึ่งอ่ะกลายเป็นได้เห็นมุมมองชีวิตที่หลากหลายขึ้นนะครับในการมาร้านเหล้าอ่ะยังไงวันนี้ก็บ้านกูเองรายการพกอะไรในเป๋าขอลาไปก่อนเนาะแล้วก็ถ้าชอบรายการนี้ก็คอมเมนต์มาหน่อยว่าอยากให้ไปไหนนะที่เล็งๆไว้เนี่ยคือไปวัดกูว่าไปวัดน่าจะฮานะเปิดมาปุ๊บเจอปลาดุกปล่อยปลาอย่างงี้หรือจะไปไหนก็น่าสนใจนะยังไงคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับยังไงวันนี้บ้านกูเองรายการพกอะไรในเป๋าขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
อ่ะแล้วพกอะไรในเป๋า
กูเหรอ กูพกออบิทิกมา แคนนอนบอล อุ้ย มาแอบดูอะไรตรงนี้ ถ้าอยากดูมากกว่านี้ก็สมัครสมาชิกซ่องสุ่มหลังบ้านดิจะได้ดูทั้งคลิปพิเศษเฉพาะสมาชิกไลฟ์สดเต็มย้อนหลังตอบคอมเมนต์ก่อนใครแถมมีเวิร์กช็อปวาดรูปของบ้านกูเองด้วยอ้าวสมัครยังสมัครเลยสมัครสมัครสมัครจะได้เปิดประตูบ้านให้อ้าวเดี๋ยวไปเจอตรงนู้นสมัครยังสมัครดิสมัครเร็ว เอ้ากูไปเปิดประตูให้แล้วเนี่ยมึงออกมาได้แล้ว